ตนลูกหลานแน่ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้
โอ้กลิ่นธูปนะครับ
ชีวิตแย่ ยังได้วอนดังตั้งใจวันนี้ลูกมากราบไหว้ อย่ายิ้มไว้ ให้มาช่วย โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ้ย ปู่เอ๋ยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้รู้ตัวละสงสาร ให้รู้ตนลูกหลานแน่ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้
โอ้กลิ่นธูปนะครับท่านผู้ชม
ชีวิตแย่จังได้วอน
โอ้ของแท้เลย
เชยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตอนลูกหลานคนนี้เอาสิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอลำถวายให้จากดวงใจ ลูกเจ้า นา โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ้ย ปู่เอ๋ยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้รู้ตัวนะสงสารให้รู้ตัวลูกหลานแน่ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่ จังได้วอน เชยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตนลูกหลานคนนี้สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้า นาคี โล เป็นสิ่งที่ เหนือธรรมชาติ สิ่งที่ไม่เคยเห็น พี่น้องก็เห็น แมนบอ มาวันนี้คุ้มไหม ถ้าไม่มีปู่เทพแย่นะ แย่นะ ครับ ขอบคุณครูบาทุก องค์ ทุกรูปทุกนาม นะครับ ที่เรามาร่วมปกป้องช่วยกัน เพื่อไม่ให้ร่างต้อง บอบช้ำไปกว่านี้ ขอบคุณท่านฤาษีขอบคุณปู่ศรีห้วยทับทัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่มาจากขอนแก่น นะครับ แม่ร่าง ลัดดา แม่ร่างนาคี ลงมานี่ครับ
บวงสรวงค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็คือ 57 กับ 51 นะคะ 57 ใช่ค่ะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เห็นกับไข่พญานาคนะคะ 57 ความฝัน 51 อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะสูงต่ำด้วยนะคะ 3 ตัวยังไม่ได้รอโค้งสุดท้ายนะคะ
สามตัวยังไม่ได้เนาะได้แต่สองตัว ครับ
โค้งสุดท้ายเหรอคะ น่าจะ 15 นะคะ
15
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ครูครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ